ไฟล์หนังสือกระทรวงที่แจกฟรีเรามาดูเนื้อหาที่น่าสนใจกันค่ะ การอ่านโยงเสียง ตัวอย่างเช่น ผับ อึล เขียนว่าผับกับอึลนะคะ ตัวพยางค์ข้างหน้ามีตัวสะกด พยางค์ข้างหลังเป็นตัวอีอึง เราสามารถลากตัวสะกดขึ้นไปได้เลย ก็จะเป็น พาบึล ตัวอย่างที่สอง มอกอโย สามารถลากตัวสะกดขึ้นไปได้ก็จะเป็น โมโกโย ค่ะ ต่อมานะคะ เขาให้ลองอ่านค่ะ มีทั้งหมด เก้า ข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขียนว่าอดอึล เราจะอ่านว่า โอซึล ข้อที่สอง เขียนว่า อิบอโย เราจะอ่านว่า อีปอโย ข้อที่สาม เขียนว่า คุอี อ่านว่า คูกี ข้อที่สี่ เขียนว่า นุนเอ อ่านว่า นูเน ข้อที่ห้า เขียนว่า กดอี อ่านว่า โกชิ ข้อที่หก เขียนว่า มูรึบอี อ่านว่า มูรือพี ข้อที่เจ็ด เขียนว่า ขัดอึน อ่านว่า คาทึน ข้อที่แปด เขียนว่า ทัดอาโย อ่านว่า ทาดาโย ข้อที่เก้า เขียนว่า กักอาโย อ่านว่า กากาโย ต่อมานะคะ เป็นประโยคเราจะแบ่งตามช่องไฟกันค่ะ ข้อที่หนึ่งเราจะอ่านว่า นูนีอาพาซอ พยองวอนเน คาโกชิพอโย ข้อที่สองจะอ่านว่า โอปากาพยอเกคือรีมืลคอรอโย ข้อที่สามอ่านว่า พากีชีกือรอวโย ช่างมูนือทาดาโย ข้อที่สี่อ่านว่า 부엌에서 밥을 먹어요. 고기 자요. ข้อห้าอ่านว่า 꽃을 작아요. 잎을 커요. ข้อหกอ่านว่า 같은 것을 한 개 찾아보세요. ข้อเจ็ดอ่านว่า 공책에 이름을 쓰세요.